สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
น้องอ่าจะถาม Q and A สำหรับจูเลียค่ะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาเยอะเลยว่าจูเลียอายุเท่าไหร่ จูเลียอายุเท่าไหร่ลูก
สิบหก
สิบหก ปีเต็ม
อืม
หันหน้ามาหน่อย
อืม
สิบหก ปีเต็ม วันนี้จูเลียจะไปไหน
ไปสอบใบขับขี่
ไปสอบใบขับขี่ เพราะว่าเขาเริ่มตั้งแต่อายุ สิบหก ปีใช่ไหมลูก
อืม
สิบหก ปีก็เริ่มไปสอบ license ได้แล้วจ้ะจูเลียอยากจะมีรถ
Oh yeah.
<laughs> อันนี้จะถามว่าจูเลียอยากจะได้สกูตเตอร์ หรือว่าจูเลียอยากได้ car
อยากได้รถ
รถอะไรที่จูเลียอยากได้ มินิโออะไร
I don't know รถเล็ก
รถเล็กๆใช่ไหม บางทีโตโยต้า
ๆ Yeah.
<laughs> ชอบไหมโตโยต้า
อือฮึ
อ่าวันนี้จะถามอะไรอีก มีคนถามบอกว่าจูเลียเล่น ไอ จี ไหม จูเลียพูดได้ลูก
อือฮึ
จูเลียเล่นแต่ว่าจะเป็น
สำหรับเพื่อน
สำหรับเพื่อนเฉยๆ จูเลียไม่เปิดเป็นสาธารณะ จูเลียฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหมลูก
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหม อ่า เราจะไปเมืองไทย สิ้นปีนี้จูเลียอยากอยู่เมืองไทยนานไหม
ไม่อยากไปนาน
ทำไมจูเลียไม่อยากไปนาน
อยากกลับบ้านที่นี่
อยากทำงานใช่ไหม อยาก อยากทำงานแล้วก็อยากอยู่ที่นี่
อือฮึ
จูเลียชอบที่ไหนมากกว่า จูเลียชอบนิวซีแลนด์หรือว่าชอบเมืองไทยมากกว่า
นิวซีแลนด์
จูเลียชอบอะไรนิวซีแลนด์
อืม เพื่อน
เพื่อน
โรงเรียน just everything.
จูเลียชอบอากาศ
ทุกสิ่งง่ายกว่า
ทุกสิ่งง่ายกว่า จูเลียชอบอะไรที่เมืองไทย
อืม อากาศ
อากาศ
อากาศ อาหาร
<laughs> อาหาร อะไรอีกลูก
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์
Yeah.
ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อือฮึ
จูเลียกลับไป อ่า อะไรนะ จูเลียคิดถึงใครที่เมืองไทย
ป้า
คิดถึงป้าใช่ไหม
อือฮึ
อือฮึจูเลียชอบกินอะไร ถ้าไปเมืองไทย
ยำ
ยา อยู่ชอบไปกินยำใช่ไหม ยำอะไร จูเลียอยากใส่อะไรบ้างยำ
อืม คิดว่าหมู
ใส่หมูยอใช่ไหม หมูที่เป็นยังไง
It's like a sausage.
อ๋อ เขาอะลืมภาษาไทยนิดหน่อย เขาเรียกหมูยอ
อืม
หมูยอนะลูกใช่ไหม
ไม่รู้
ที่มันเป็นแท่งๆยาวๆใช่ไหม หลังจากนั้นเขาจะหั่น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 ใช่ไหม
Yeah, I think. อือฮึ
เขาเรียกหมูยอลูก อือฮึอ่า จูเลียชอบกินผลไม้อะไรที่เมืองไทย ทุเรียน
อืม
<laughs> ทำไมลูก กลิ่นแรง จูเลียชอบอะไร จูเลียจำได้ไหม
มะม่วง
มะม่วง อะไรอีก
ชม
ชมพู่
ชมพู่
จูเลียจะไปเมืองไทยสิ้นปีนี้ จูเลียอยากจะไปอยู่กี่วัน สำหรับจูเลียเอง
หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ หลังจากนั้นจูเลียกลับเองได้ไหม
ได้
อืม จูเลียกลับเองได้ โตขึ้นจูเลียอยากจะทำอะไรเป็นอาชีพของจูเลียเอง
บางทีดีไซน์
อือฮึ เพราะว่า
จิลีชอบดีไซน์
อือฮึ จูเลียชอบ architect ไหม
อือฮึ
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบ อ่า เขาตัดกางเกงเอง เขาตัด อ่ากระโปรงเอง ที่ ซึ่ง ซึ่งน้องไม่ได้ช่วยเขาเลยจากเขาเรียนเอง วันนี้จะถามว่านิวซีแลนด์กับเมืองไทยมันต่างกันยังไงลูก
ที่นี่เป็นบ้านของจูเลียจูเลียมีเพื่อนจูเลียมีทุกสิ่งจูเลียรู้จักทุกสิ่ง
Yeah.
แต่ที่เมืองไทยมันเหมือนกับไป holiday มันกับ I don't know.
<laughs> Yeah, yeah.
Yeah มันไม่มีอะไรทำมาก
Yeah. อ่ามีคนบอกว่าให้จูเลียมาทำคลิปกับมามี่บ่อยๆ จูเลียจะว่ายังไง
โอเค
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวน้องจะให้จูเลียไปกินข้าวหลังจากนั้นน้องอ่าจะไปส่งเขาที่ในเมือง
ในเมือง
ในเมืองกับใครลูกอาซาดา
Azara.
อาซาดาเป็นคนหาทำงานให้จูเลียจ้ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องจะเอาอ่ารูปอ่าขออนุญาตอาซาดามาให้แต่เขาไม่ใช่เป็นคนนิวซีแลนด์ใช่ไหมลูกเขา
Afghanistan.
อ่าแต่เขานิสัยดีจ้ะน้องใจพี่ๆดูเนาะนั่นทำพายจ้ะพายถามว่าจูเลียขี้อายไหมจูเลียเป็นคน you shy?
อืมอืมอืม
Not really. เขาไม่อายจ้ะแต่ว่าฝรั่งเขาจะเป็นคนเฉยๆแต่ว่าน้องพยายามฝึกฝึกโทมัสฝึกจูเลียให้ยิ้มมากกว่าแล้วก็สังคมของฝรั่งเขาจะได้วัฒนธรรมของฝรั่งเยอะสำหรับจูเลียโทมัสเพราะว่าเขาโตที่นี่ถ้าทำผิดพลาดประการใดน้องก็ขอโทษขออภัยด้วยแต่ว่าน้องก็พยายามอ่าฝึกเขาพูดภาษาไทยแต่ถามว่าจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์น้องก็ไม่แน่ใจจ้ะแต่ว่าน้องจะพยายามถึงที่สุดอืมมีคนบอกว่าจูเลียสวยจูเลียจะทำยังไงต้องขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยจูเลียก็เพิ่งสิบหกปีจ้ะแต่ว่าน้องก็ภูมิใจ
ค่ะ
น้องเลี้ยงลูกกลางๆจ้ะคนไทยด้วยฝรั่งด้วยเม็กจ้ะน้องพยายามผสมผสานกันสิ่งไหนของเมืองไทยดีน้องก็สอนจูเลียเช่นต้องไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหมลูกจูเลียไปไหนจูเลียก็ไหว้ผู้ใหญ่ไหว้เห็นใครจูเลียก็ยกมือไหว้น้องจะพยายามฝึกเขาแบบนั้นจ้ะโอเคนะขอบคุณมากๆยกมือไหว้ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
Absamoy Philiscalascus.
Okay, let's go.
You wanna be filmed? You wanna be filmed, huh?
<laughs>
She does.
You wanna be filmed?
Um, go.
Okay. Julia, let's go.
Come! How much?
จูเลียสอบให้ผ่านนะบ๊ายบาย
Bye!
How much?
สอบให้ผ่านนะลูก
Wait, don't leave yet.
Oh,
อ่า
ninety-three, that's what makes it
Just give me a
Oh my God.
No, because it's different.
What's that? I don't have a hundred. Hang on. ninety-three. A hundred. Okay.
อ๋อว้าว you so lucky girl หายสอบให้มันผ่านนะลูกมันแพงนะ
Yeah, I know, I'll try. But it's cheaper the more you fail.
Yeah.
It's forty dollars after you fail one.
<laughs> อันนี้คืออาซาดาจะอาซาดาเซสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
Bye.
อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าค่ะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงแล้วจ้ะ เปลี่ยนสี แต่ว่าปีนี้รู้สึกอากาศจะหนาวช้าจ้ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ น้องจะเริ่มปลูกต้นไม้จ้ะ ปลูกต้นไม้ล้อมรอบ น้องจะไปซื้อน้ำตกมาไว้ที่นี่ค่ะ
Yeah. Is that a poke press?
Take away.
Yeah, chuck it.
โอ้งามอยู่จ้ะ อันนี้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม หรือว่าเขาต้องใส่อ่ะอันนั้นด้วย ใส่จิ๊บบอร์ดด้วย ขุดปูนออก หลังจากนั้นเอานั่นเอาไว้ซะก่อน บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดก็ท่าเบิ่ง อ่าฝนตกมันมีอะไรข้างบนหรือเปล่าคุณไปดูสิ
เขาไม่งงขนาดนั้นครับ I don't know. I have a look.
อย่าขึ้นปีนปีนขึ้นไปเบิ่งกันนะว่ามันเป็นจั่งใด
โอ้นี่น่ากลัวนิดหน่อย
เอ้า ระวังตัวเนาะ ระวัง มีมีที่ปีนไหมอะ
Hang on, I'll get the step.
เพราะว่าถ้าฝนตกมันบ่มีหลังคาข้างบนแหมจ้ะ แต่มันสวยนะ
มันสวย
อ่า
Wow. Oh.
เขาแค่ทำตอนเช้าเองจ้ะ เริ่มสองโมงเช้า
Uh,
หลังจากนั้นแล้วแล้วเบิดแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเทปูน
น่ากลัวเนาะ
เนี่ยน่ากลัว มีอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรมันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร
ฝนตกคิดว่ามันจะไหลออกที่นี่
ใช่ไหม
Yeah, yeah.
บางทีฝนจะไม่ตก
Hope so.
อือฮะ ลองดูสิ เป็นยังไง หลังจากนั้นต้องทาสีเนาะ
Yeah.
อืม ทาสีเป็นสีเทาเหมือนกัน สีเทาสวย